ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล เค จี ไอ นะครับ สำหรับภาพรวมตัวเซ็ตเด็กในรอบเช้าก็ถือว่าเป็นการปรับฐานลงมาตามคาดนะครับหลังที่เมื่อวานนี้มีแท่งเทียนเชิงลบอย่างแท่งเทียนโดจิเงาบนยาวที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้ภาพรวมตลาดในรอบเช้านี้มีการปรับลดลงมานะครับก็ปิดติดลบไปราวๆสักแปดจุดปิดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สองจุดสี่สอง หมื่นล้านบาทนะครับโดยที่ในรอบเช้านะครับมีแรงขายหลักๆเลยนะครับมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มสื่อสารแล้วก็กลุ่มพลังงานนะครับระหว่างวันก็มีการลงไปทำ low บริเวณ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง แล้วก็กลับไปขึ้นไปทำ high บริเวณ หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับหากเราพิจารณาจากในภาพราย หกสิบนาทีเราเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้นะครับจากการที่มีการขึ้นไป test นะครับแนวต้านสำคัญโซนบริเวณ หนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสามสี่ห้า บวกลบจนทำให้ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ย ชะลอความร้อนแรงนะครับกลับเข้าไปสู่เขต overbought นะครับหลังจากนั้นก็มีการปรับฐานลงมาทำให้ปัจจุบันก็ลงมา test บริเวณ high สำคัญ หนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งสามสองศูนย์ อีกครั้งนะครับก็ตรงนี้เนี่ย เรามองว่าเป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับนะครับ เพราะว่าแนวแนวโน้มหลักแล้วเนี่ยผมคิดว่าโซนบริเวณ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ที่ทำไปในรอบเช้าเนี่ยน่าจะเป็นฐานราคาแล้วนะครับถัดจากนี้ไปน่าจะเป็นลักษณะของการดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าในรอบของตัว ดัชนีนะครับก็เริ่มมีการเห็นฐานโซน หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ บวกลบแล้วนะครับ มองว่าบ่ายนี้นะครับค่าเป็นลักษณะการแกว่ง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ มองแนวรับที่ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งสี่ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งสามสองสาม นะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ ซึ่งมองว่าตรงนี้เนี่ยในวันนี้เนี่ยควรจะปิดอย่างน้อยเลยนะครับ ต้องยืนบนเหนือบริเวณ หนึ่งสามสองสาม ให้ได้เพื่อที่จะเป็นการล้างภาพสัญญาณเชิงลบทางเทคนิคนั่นเองนะครับ สำหรับตัว Most Active Value นะครับก็จะมีตัว Advance นะครับ Delta นะครับ K-Bank บี บี แอล แล้วก็ตัว ซี พี โอ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกตัวแรกก่อนนะครับตัว Advance นะครับในรอบราคาตัว Advance เนี่ย เริ่มมีการปรับฐานลงมาเล็กน้อยนะครับ หลังที่เมื่อวานนี้มีแท่งเทียนเชิงลบทางเทคนิค หรือว่าแท่งเทียน Shooting Star ลงมานะครับ สำหรับ Advance เนี่ยแนวโน้มหลักยังเป็นการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ผมคิดว่าการย่อลงมาแถวโซนบริเวณ สามร้อยสอง บวกลบเนี่ยก็ยังเป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับได้ เพราะว่าในรอบหลักยังดูดีอยู่นะครับ คำแนะนำนะครับเน้นตั้งรับบริเวณ สามร้อยสอง นะครับแนวต้าน สามร้อยสิบเอ็ด ถึงบริเวณ สามร้อยสิบหก นะครับแล้วก็ให้จุด cut loss ไว้ที่บริเวณ สองร้อยเก้าสิบแปด สำหรับตัวถัดมานะครับเป็นตัว Delta นะครับในรอบราคา Delta Delta เนี่ยก็มีการติดแนวต้าน อยู่เหมือนกันนะครับปัจจุบันก็มีการย่อตัวลงมานะครับทำให้ sentiment ตลาดในรอบเช้าเนี่ยยังโดนกดดันอยู่นะครับ เรามองนะครับถ้าย่อลงมาโซนบริเวณ สองร้อยสิบ นะครับที่สามารถซื้อเข้าเข้าซื้อกลับได้นะครับสำหรับนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงสูงได้นะครับซื้อกลับได้นะครับแนวต้านก็มองไว้ที่ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ถ้าปิดหลุดต่ำกว่าบริเวณ สองร้อยหก เนี่ยก็เป็นจุด stop loss ไปก่อนนะครับ มาตัวถัดมาเป็นตัว K-Bank นะครับก็ต้องบอกว่าในเซ็ตห้าสิบ หลายๆตัวก็พยายาม ทำฐานนะครับมีการย่อตัวลงมานะครับตามดัชนีตลาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยกลุ่มแบงก์นะครับโดยเฉพาะตัว K-Bank ที่เป็นตัว leading ในช่วงก่อนหน้าเนี่ยผมคิดว่าย่อตัวมาก็ซื้อได้นะครับเพราะว่ารอบหลักแล้วเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ K-Bank เนี่ยมองแนวรับไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแนวต้าน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับส่วนจุด cut loss เราให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ตัวถัดมาเป็นตัว บี บี แอล นะครับรอบราคา บี บี แอล ยังติดโซนแนวต้านนะครับโซนบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับราคาปัจจุบันก็มีการย่อตัวลงมานะครับแต่ว่าเราคิดว่าโซนบริเวณ หนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งเป็นโซนค่าเฉลี่ย สิบ วันเนี่ยน่าจะเห็นแรงซื้อกลับเข้ามานะครับถ้าย่อลงมาโซนดังกล่าวเป็นจังหวะซื้อได้นะครับออมองแนวต้านนะครับไว้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็ให้จุด cut loss หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นตัว ซี พี โอ นะครับรอบราคา ซี พี โอ เนี่ยดูเหมือนว่า จะเลือกทางลงมานะครับเพราะว่าราคามีการหลุดค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันลงมาแล้วนะครับทำให้มองว่า ซี พี โอ เนี่ยดูเหมือนว่าจะมีการเปิด downside ลงมานะครับ ระยะสั้นรอดูนะครับโซนบริเวณ สี่สิบหก บาทน่าจะมีแรงตีกลับขึ้นไปนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่บริเวณ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับถึงบริเวณ สี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ แล้วก็เราให้จุด cut loss ถ้าหลุดต่ำกว่าบริเวณ สี่สิบสาม บาทนะครับ สำหรับหุ้นในช่วงบ่ายนี้นะครับก็พยายามคัดตัวที่เริ่มมีโมเมนตัมกลับเข้ามาน่าสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเราเริ่มเป็นตัวไทยออยล์นะครับก็ไทยออยล์ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับมีการติด high สำคัญโซนบริเวณ สามสิบเจ็ด บาทปัจจุบันก็มีการย่อตัวลงมานะแต่ว่าการย่อตัวลงมาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการเข้าซื้อกลับได้เพราะว่า หากเราพิจารณาจากในตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ตัวไทยออยล์ยังเป็นการแกว่งในแนวขาขึ้นอยู่นะครับย่อลงมาก็ต้องเป็นจังหวะในการเข้าซื้อกลับนะครับนอกจากนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงยืนเหนือแกนศูนย์ได้โมเมนตัมยังคงเร่งอยู่นะครับไทยออยล์เราเน้นตั้งรับบริเวณ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ สามสิบห้าจุดห้า แล้วส่วนจุด cut ส่วน จุดเป้าหมายเนี่ยมองไว้ที่ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ส่วนจุด cut loss นะครับเราให้ไว้ที่บริเวณ สามสิบสี่ บาทนะครับ ก็สำหรับภาพรวมนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ